อะไรคะเฮีย
ข้าวเหนียวไก่ทอดครับ
จากไหนนี่
โอท็อป
ตลาดนัดชาวบ้าน
ผลิตภัณฑ์ชาวบ้านครับ
อร่อย
ชาวบ้านไหนอะ
บ้านไร่บ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ
ชาวบ้านบ้านไร่อุทัยธานี เฮียซื้ออะไรมากินอะ
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวไก่
นี่เขาห่อดู packaging
10 บาท
10 บาท
packaging ดูดิชาวบ้านชาวบ้านอ่ะอุ้ยเล็บดำ
เนี่ย แพ็กเกจแบบ
packaging มาแล้วมาแล้วก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวชาวบ้านมาแล้วนะคะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็ก เส้นเล็กหมู
เส้นเล็ก
เส้นเล็กหมูไอวี่หนึ่งของป้าส้มหนึ่ง
ต้มยำ นี่ต้มยำอะไรอ่ะ
บะหมี่ต้มยำลูกชิ้นเนื้อ ต้มยำลูกชิ้นเนื้อ
ต้มยำลูกชิ้นเนื้อว้าวลูกชิ้นเยอะมาก ของพี่ทิพย์อะไรคะ
บะหมี่แห้งต้มยำ
บะหมี่แห้งต้มยำหมูเหรอหมูต้มยำของเฮีย โอ้โหโอเคนะคะเค็มไปนิดนึงนะคะสำหรับไอวี่นะคะ ลูกชิ้นเดี๋ยวชิมลูกชิ้นก่อนนะ
ไม่เค็มได้ไงเขาใส่ผงชูรสให้ตั้งเยอะ
ลูกชิ้นก็โอเคใช้ได้ เดี๋ยวชิมเส้นก่อนนะชิมเส้น ก็เป็นเส้นเล็กนะทุกคน นี่เราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวแบบชาวบ้านชาวบ้านนะไม่ต้องไปร้านอาหารอะไรอย่างนี้เนาะ เส้นก็จะแข็งไปนิดนึง แข็งไปนิดนึงแล้วก็ เราอาจจะมากินช่วงบ่ายเลยเนาะแบบ น้ำมันงวดไงมันก็เลยแบบเค็ม เค็มไปนิดนึงเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวไอวี่จะพาเพื่อนๆนะคะไปเดินดูตลาดนะคะ ไปค่ะ
เนี่ยมีแหนมมีอะไร
เอาลูกนี้ยาย
เท่าไหร่นะคะ
30 บาทโลครึ่ง
30 บาท ฟักอะไรอ่ะ
ฟักหอม
ฟักหอม เอาไปทำอะไรกินอ่ะ
ต้มน้ำแกง
ไก่ย่าง ไก่ย่าง ไก่ย่างภูเขาเหรอ
เวลานั่นเราก็เอานี้ขึ้น
อ๋อ
ยกขึ้น
อ๋อ
ลุกเรายกขึ้นได้
อืม
มีไม้ยก
ไก่ย่างภูเขา เท่าไหร่คะเนี่ย ชิ้นเท่าไหร่
35จ้ะ
ฮะ
35 บาทไม่
35 บาท อันไหนสุกแล้ว
ยังไม่สุกเลยมันหมดแล้วตะกี้
อ๋อ ยังไม่สุกเลย
เวลาไฟจะลุกจะทำอย่างนี้ขึ้น
อ๋อ ไฟจะลุกก็ทำอย่างนี้
ยกนี้เลย
เครือหมาน้อย
น้ำที่บูบอยผสมแล้วก็เอานี้เทลงไปแล้วก็กินได้
กินได้จ้ะ
โอ้ยไม่เคยกินเลยดิ
เป็นยาดีมาก
ไม่ใช่
เครือหมาน้อย
เออเขามาจากเครือหมาน้อย
เครือหมาน้อย
ชื่อว่าเครือหมาน้อยใบมันจะเป็นเหมือนรูปหัวใจอ่ะ
อืม
หายาก
ถ้ามันไม่มีขนมันไม่เป็นนะ
ใช่ มันต้องมีขนด้วย
หืม
หมาน้อยมีขน
เครือหมาน้อย 20 บาทเหรอคะ
20 บาทไอพี่ลอง
นามาลอง
20 บาทเองอย่าเสียดายเพราะว่าไม่ได้หากินได้
เอาไปยำ
เอาไปยำเหรอฮะ
ยำก็ได้กินแบบใส่อะไรก็ได้
อันนี้ก็ได้เนี่ยนี่ก็ทำน้ำมาโดยเฉพาะไง
อันนั้นคืออะไรนะคะ
มันเป็นน้ำปลาร้าแล้วก็ใส่น้ำพริกปลาย่าง
ไม่แล้วมันเป็นเยลลี่แบบเนี้ย
ใช่ มันเป็นเยลลี่แบบนี้ปกติ
ตัว
พอขยำขยำ
ตัวมันเนี่ยเผากับไอ้ใบเนี่ย มันพอมีขนเนี่ยมันเอามาขยำน้ำอ่ะแล้วมันจะขึ้นเนี่ยเป็นแบบ
เรามาขยำน้ำ
ขุยๆอ่ะแล้วมันก็พอมันละลายกอง แล้วพอมันละลายไอ้นั่นปุ๊บมันก็ทิ้งแป๊บนึงมันก็ขึ้นเป็นวุ้น
อืม
พักนึงเดี๋ยวมันก็เป็นวุ้นของมันเอง
อ๋อ
เอาไม่รู้จริงเหรอ
เย็นไม่ต้องไปทำอะไร
ไม่รู้จริงๆอ๋อซื้อ มีหนมมีอะไรด้วย
10 บาท3 อย่าง 25
เจ๊จะเอาอะไร เอางั้นเอานี้ออกไม่เอาเอา เดี๋ยวเอาไปตำน้ำพริกเนี่ยก็เจ๊เอาถุง
ไอ้นี่มันน้ำพริกหนุ่ม
เจ๊เอาถุงเดียวใช่ไหม เออจะได้รวมให้เจ๊ก็เอาไป
6 อย่าง
ดูนะคะเพื่อนๆซื้อของกันใหญ่เลยนะคะทุกคน ช่วยเหลือชุมชนนะคะนี่นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะไปแล้วจ้า